ภาพถ่ายชุดนี้ได้จากกล้อง Mastcam บนยานสำรวจดาวอังคาร Curiosity ของ NASA ที่ถ่ายเมื่อวันที่ 703 ตามเวลาท้องถิ่นบนดาวอังคาร จากภาพพบวัตถุบางอย่าง ที่ดูแล้วคล้ายซากสิ่งมีชีวิต ที่น่าจะผ่านกาลเวลานับล้านล้านปี เพื่อนๆ คิดว่าอย่างไรกันบ้าง ช่วยบอกความเห็นให้พวกเราทราบกันหน่อย และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของพวกเรามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้นำสาระความรู้เรื่องเล่าภาพแปลกๆ มาฝากให้เพื่อนๆ ได้ชมกันทุกวันอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ